สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ คือมันมีเมืองที่เป็นเหมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของยูเครนเลย
ค่ะ เมืองที่ถูกเตรียมการมาอย่างดี
ใช่ครับ คือสร้างมานานหลายปีเลยนะ กะว่าจะต้องต้านทานการบุกได้เป็นเดือนๆ
อืม
แต่ปรากฏว่ามันกลับพังทลายลงในเวลาไม่ถึง 48 ชั่วโมง
ค่ะ เร็วมาก
เมืองนี้ชื่อว่าคูลิยาโบเลครับ ถึงจะเป็นแค่จุดเล็ก ๆ บนแผนที่นะ แต่แหล่งข้อมูลของเราบอกว่าการล่มสลายของที่นี่มันเหมือนระเบิดเวลาที่เพิ่งถูกจุดชนวน
เป็นคำเปรียบเทียบที่น่ากลัวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามทั้งหมดเลยก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ และต้องย้ำก่อนนะคะว่าฮูเลียโปเลเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาธรรมดา แต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมาก
สูงขนาดไหนครับ
แหล่งข้อมูลของเราเปรียบเปรยไว้เห็นภาพเลยค่ะ ว่าที่นี่คือแม่กุญแจมรณะ
แม่กุญแจมรณะ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นจุดที่เชื่อม 3 แกนรบหลักเข้าไว้ด้วยกัน แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ด้านโลจิสติกส์เส้นสุดท้าย ที่ส่งเสบียงอาวุธจากแม่น้ำดนีเปอร์ไปแนวหน้า
แปลว่าถ้าจุดนี้แตก
ทั้งแนวป้องกันในโซนนั้นก็จะพังตามไปด้วยเลยค่ะ
ซึ่งมันก็แตกไปแล้วจริง ๆ คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมล่ะทำไมระบบป้องกันที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งขนาดนั้น ถึงพังลงมาง่าย ๆ แบบนี้
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กัน เพื่อทำความเข้าใจยุทธวิธีใหม่ที่รัสเซียใช้ และก็ความผิดพลาดเชิงโครงสร้างที่อาจจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของยูเครนในจุดนี้
ก่อนจะไปถึงตรงนั้น อยากให้เห็นภาพความแข็งแกร่งของแนวป้องกันเดิมก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันถูกออกแบบมาดีมากจริง ๆ นะคะ มีแนวคอนกรีตเสริมเหล็กซ้อนกันถึง 3 ชั้น
สามชั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสนามทุ่นระเบิดที่แบบหนาแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แถมยังมีเครือข่ายคูต้ารถถังที่ซับซ้อนมาก ทุกอย่างคือเตรียมไว้รับมือการโจมตีใหญ่ ๆ เป็นเดือนๆเลย
แต่ในความเป็นจริงคือไม่กี่วันก็แตก
ค่ะ นี่แหละคือปริศนาที่เราจะมาคุยกันวันนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า คือถ้าย้อนไปดูในอดีต อย่างที่มาริโอโปล รัสเซียจะใช้ยุทธวิธีแบบ ค้อนปอน
ทุบทุกอย่างให้แหลกไปเลย
ใช่ครับ หรือที่อัฟดิฟกาก็จะเป็นแบบงูเหลือมที่ค่อยๆ รัดเหยื่อ แต่แหล่งข่าวบอกว่าที่ฮูเลียปอเลนี่ต่างออกไปเลย เขาใช้คำว่า มันไม่ใช่สงครามทำลายล้างทางกายภาพอีกแล้ว แต่มันคือสงครามแห่งการทำให้เป็นอัมพาตเชิงระบบ คำนี้มันหมายความว่ายังไงครับเนี่ย
เป็นคำจำกัดความที่แม่นยำมากเลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้นนะคะ มันคือการโจมตีไปที่ระบบประสาทของกองทัพก่อน
โจมตีระบบประสาท
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะโจมตีกล้ามเนื้อด้วยซ้ำ ซึ่งมันพลิกตำราการรบแบบเดิมๆไปเลย ปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยถูกแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนที่ทำงานประสานกันเหมือนเครื่องจักรสังหารเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย ในเอกสารเรียกว่าดวงตาปีศาจฟังดูน่ากลัวจัง มันคืออะไรครับ
มันคือการที่รัสเซียส่งกองทัพโดรนจำนวนมหาศาลเข้ายึดครองน่านฟ้าแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยค่ะ
กองทัพโดรน
ค่ะ ไม่ใช่แค่โดรนสอดแนมไม่กี่ลำนะคะ แต่เป็นเครือข่ายที่ครอบคลุมทุกระดับความสูงเลย ตั้งแต่โดรนปีกนิ่งที่บินสูงสูงมองภาพรวม ไปจนถึงโดรนสี่ใบพัดเล็ก ๆ ที่บินลัดเลาะตามตึก
อ๋อ คือเก็บข้อมูลทุกตารางนิ้ว
ใช่ค่ะ ข้อมูลภาพทั้งหมดถูกส่งสู่ศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์ทำให้รัสเซียเหมือนมีแผนที่ 3 มิติของสนามรบที่เห็นทุกการเคลื่อนไหวเลย ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม
โห เท่ากับว่าไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาไปได้เลย พอมีข้อมูลครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเปิดฉากโจมตีเลยหรือเปล่าครับ
ยังค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ยุทธวิธีนี้มันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
อืม
พอระบุตำแหน่งของหน่วยรบยูเครนได้ทั้งหมดแล้ว สิ่งที่รัสเซียทำในขั้นตอนที่ 2 ไม่ใช่การยิงปืนใหญ่ แต่การเปิดฉากสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ
สงครามอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าความมืดมิดทางดิจิตอลขึ้นมาก่อน คือเปิดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ EW ขั้นสูงพร้อมกันทีเดียว เพื่อตัดการสื่อสารทำลายระบบ GPS แล้วที่เจ็บที่สุดคือ รบกวนสัญญาณควบคุมโดรนของฝั่งยูเครนจนบินไม่ได้เลย
โอ้โห เดี๋ยวสิครับ ลองนึกภาพตามนะ ทหารอยู่แนวหน้า จู่ๆวิทยุก็เงียบ
ค่ะ
จอเรดาร์ก็ดับ โดรนของตัวเองก็ร่วงจากฟ้า มันคือสภาวะตาบอดหูหนวกแบบสมบูรณ์เลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือการทำลายระบบประสาทของคู่ต่อสู้ก่อน ทำให้ระบบบัญชาการทั้งหมดล่มสลายในพริบตา ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงด้วยซ้ำ
ทหารแต่ละหน่วยก็ถูกตัดขาดจากกันหมดเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าหน่วยข้างๆ เป็นยังไงศัตรูอยู่ไหน คือถูกทิ้งให้อยู่ในความสับสนและความกลัวอย่างที่สุด
พอทำให้ในสนามรบสับสนวุ่นวายขนาดนั้นแล้ว คราวนี้ถึงเวลาของอาวุธหนักแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เมื่อเหยื่อถูกปิดตาปิดหูจนหมดหนทางสู้แล้ว ขั้นตอนที่ 3 จึงเริ่มขึ้น
ก็คือ
พุ่งเป้าไปที่จุดตายที่เป็นหัวใจของระบบป้องกัน
เช่น
ศูนย์บัญชาการ คลังกระสุน ชุมสายสื่อสาร ตามพิกัดเป๊ะๆที่ได้มาจากโดรนในขั้นตอนแรกเลย
อ๋อ หมายความว่าเขารู้ตำแหน่งสำคัญทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็รอจังหวะที่สับสนที่สุดเพื่อโจมตีพร้อมกันทีเดียว โอ้โห การโจมตีมันคงเร็วแล้วก็รุนแรงมากจนไม่มีโอกาสตั้งตัวเลย
แน่นอนค่ะ ไม่มีโอกาสแม้แต่จะส่งเสียงขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำ และพอหัวใจของระบบป้องกันถูกทำลายแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ทางตอนสุดท้าย
การผ่าตัดเนื้อร้าย หรือการส่งทหารราบเข้าเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ผมเดาว่านี่คงไม่ใช่การส่งทหารแบบคลื่นมนุษย์เหมือนที่เคยเห็นในสมรภูมิอื่น ๆ แน่
ไม่ใช่เลยค่ะ ที่ฮูลิไอพอเล่รัสเซียแบ่งเมืองออกเป็น microsector หรือเขตยุทธการย่อยๆ
ๆ microsector
ค่ะ ทั้งหมด 23 เขตย่อย แต่ละเขตก็จะถูกจัดการโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษเล็ก ๆ ที่ทำงานประสานกัน มีทั้งทีมโดรน พลซุ่มยิง ทหารช่าง แล้วก็ยานเกราะยิงสนับสนุน
เดี๋ยวนะครับ แบ่งเมืองเป็น 23 เขต แล้วใช้หน่วยพิเศษเข้าตีพร้อมกัน มันเหมือนการผ่าตัดด้วยมีด scalpel หลาย ๆ เล่มพร้อมกันเลยนะ แทนที่จะใช้ค้อนทุบเหมือนเดิม
เป็นคำเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้การผ่าตัดนี้แม่นยำขึ้นไปอีกคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า เหนือคอนกรีต
คืออะไรครับเนี่ย
หน่วยภาคพื้นดินของรัสเซียใช้กล้องตรวจจับความร้อนกับเรดาร์ภาคพื้นดิน สแกนหาทหารยูเครนที่ซ่อนตัวในซากตึกทำให้มองเห็นข้าศึกทะลุกำแพงได้เลย
โอ้โห
ค่ะ การเคลียร์พื้นที่เลยเป็นไปอย่างเป็นระบบมาก แล้วก็ลดความสูญเสียของฝ่ายตัวเองลงได้เยอะเลย
ฟังดูแล้วน่ากลัวจริง ๆ นะครับ มันคือการเอารบไซเบอร์มารวมกับรบภาคพื้นดินได้แบบ ไร้รอยต่อจริง ๆ แต่ทั้งหมดนี้มันก็เกิดคำถามสำคัญตามมาว่าทำไมยูเครนถึงรับมือไม่ได้เลย
อืม
ทหารแน่ ๆ แต่มาจากสิ่งที่แหล่งข้อมูลเรียกว่า ความล้มเหลวเชิงโครงสร้างที่ซ้อนๆกันเหมือนโดมิโน ประเด็นแรกที่น่าสนใจคือ ดาบสองคมของเทคโนโลยีตะวันตก หมายความว่ายังไงครับ อาวุธดีๆ กลายเป็นผลเสียเหรอ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกัน เพราะยานเกราะกับรถถังล้ำสมัยที่ยูเครนได้รับมา ไม่ว่าจะเป็น Leopard หรือ Bradley เนี่ย ต่างถูกออกแบบมาให้พึ่งพาระบบเครือข่ายค่ะ
ก็คือต้องมี GPS มีการส่งข้อมูลแบบ real time
ใช่ค่ะ แต่พอต้องมาเจอกับความมืดมิดทางดิจิทัลที่รัสเซียสร้างขึ้น จุดแข็งนั่นแหละค่ะที่กลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่สุด
เพราะพอสัญญาณ GPS ถูกตัด สัญญาณวิทยุโดนกวน รถถังราคาแพงๆ ก็กลายเป็นแค่กล่องเหล็กตาบอดที่เคลื่อนที่ไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันนำไปสู่ภาพที่น่าสลดมาก จากข้อมูลระบุว่ายานเกราะหลายคันสูญเสียระบบนำร่องไปเลยจนหลงทิศ
หลงทิศเลยเหรอ
ค่ะ แล้วก็ขับพลาดเข้าไปในดงทุ่นระเบิดของฝ่ายตัวเองก็มี
โอ้โห
หรือไม่ก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งหน่วยข้างๆ เพื่อยิงสนับสนุนได้ คือความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่เคยมีมันหายไปหมดเลย เหลือแค่เป้านิ่งขนาดใหญ่กลางสนามรบ
นั่นแค่ปัญหาแรก แต่จุดตายที่สำคัญที่สุดที่แหล่งข่าวชี้เลยก็คือ การล่มสลายของระบบบัญชาการและการสื่อสารถูกไหมครับ คือต่อให้รถถังยังวิ่งได้ แต่ถ้าไม่มีคนสั่งก็ไร้ประโยชน์
ถูกเพลงเลยค่ะ ในชั่วโมงแรก ๆ ของการปะทะ เครือข่ายวิทยุและระบบดิจิทัลของแนวหน้าถูกทำให้เป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์คำให้การของทหารที่รอดชีวิตมาได้ บอกตรงกันเลยว่าคำสั่งไม่เคยมาถึง ช่องทางสื่อสารเงียบสนิทราวกับป่าช้า
อืม
มันทำให้เกิดสภาวะหมอกแห่งสงครามที่หนาทึบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ
ภาวะหมอกแห่งสงครามนี่ ในสนามรบจริงมันอันตรายขนาดไหนครับ
อันตรายอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพราะมันทำให้หน่วยรบถูกตัดขาดจากศูนย์ควบคุมโดยสิ้นเชิง ผู้บังคับหน่วยย่อยๆ ไม่รู้เลยว่าศัตรูมาจากไหน หน่วยสนับสนุนซ้ายขวายังอยู่ไหม
หรือแม้แต่จะถอยไปทางไหนดี
ใช่ค่ะ ความสับสนนี้ทำให้การป้องกันที่เป็นระบบพังทลายลง กลายเป็นการสู้แบบตัวใครตัวมัน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายรุกต้องการมากที่สุด
เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลย มีรถถังตาบอดแถมยังไม่มีคำสั่งอีก แล้วยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่มาตอกฝาโลงสถานการณ์นี้
มีค่ะ และเป็นปัจจัยสุดท้ายที่ปิดเกมได้อย่างเด็ดขาดเลย ก็คือการถูกตัดเส้นเลือดใหญ่ด้านการส่งกำลังบำรุง
อ๋อ ที่บอกว่าโดนโจมตีแบบตัดหัวตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ เป้าหมายหนึ่งในนั้นก็คือคลังอาวุธ จุดเติมเชื้อเพลิง แล้วก็เส้นทางลำเลียงหลัก พอสิ่งเหล่านี้ถูกทำลาย แนวหน้าก็ตกอยู่ในสภาวะวิกฤตทันที ขาดทั้งกระสุนและเชื้อเพลิงในชั่วโมงที่สำคัญที่สุด
การต้านทานที่ควรจะยืดเยื้อได้นานเป็นสัปดาห์สัปดาห์ก็เลยจบลงเร็วมาก
ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ ว่ามันเป็นความพ่ายแพ้เชิงระบบจริงๆ แหล่งข้อมูลสรุปไว้คมมากว่ากองทัพยูเครนที่ฮูลิไอปอเล่ไม่ได้แพ้เพราะร่างกายอ่อนแอ แต่แพ้เพราะระบบประสาทถูกทำลายจนเป็นอัมพาต
ใช่ค่ะ ตั้งแต่สมองสั่งการลงมาจนถึงปลายเท้าเลย
แน่นอนว่าแรงสั่นสะเทือนจากเรื่องนี้มันไปไกลกว่าในสนามรบ มันส่งผลกระทบไปถึงระดับการเมืองเศรษฐกิจของยุโรปเลยใช่ไหมครับ ประเด็นแรกที่ชัดๆเลยคือการทำลายมายาคติเรื่องความเหนือกว่าของอาวุธนาโต
ถูกต้องค่ะ ภาพของรถถังราคาแพงอย่าง Leopard ที่กลายเป็นเศษเหล็กด้วยโดรนราคาถูกเนี่ย ได้สร้างคำถามใหญ่ขึ้นมาในแวดวงการเมืองของยุโรปเลยนะคะ
อืม
แรงสั่นสะเทือนนี้มันลามไปถึงรัฐสภาในหลายประเทศทำให้เกิดคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบดัง ๆ ว่า เราจะถมงบประมาณลงไปในหลุมดำนี้ได้อีกนานแค่ไหน
แล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องการช่วยเหลือยูเครนในทางปฏิบัติยังไงบ้างครับ
มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะ จะเห็นได้จากคำแถลงของผู้นำเยอรมนีที่บอกว่า การช่วยเหลือต่อจากนี้ต้องคำนึงถึงเสถียรภาพงบประมาณระยะยาว ไม่ใช่ให้เปล่าแบบไร้ขีดจำกัดอีกต่อไป
ขนาดสหรัฐเองก็ยังปรับเลย
ใช่ค่ะ แม้แต่สหรัฐเองก็เริ่มปรับยุทธศาสตร์ จากที่เน้นส่งอาวุธเยอะๆ ก็ไปสู่การคัดเลือกสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ซึ่งมันก็เหมือนการยอมรับโดยนัยว่ายุทธวิธีทุ่มตลาดอาวุธมันล้มเหลว
นะครับ เขามองสถานการณ์นี้ต่อไปยังไง
รัสเซียมองข้ามช็อตไปแล้วค่ะ พวกเขาตอบโต้ชัยชนะครั้งนี้ด้วยการมองไปไกลกว่าเดิม แหล่งข่าวบอกว่ามอสโกกำลังเร่งเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้นรอบเขตปฏิบัติการอย่างหนาแน่น
เพื่ออะไรครับ
เพื่อส่งสัญญาณตรงๆ ไปถึงตะวันตกว่า รัสเซียพร้อมสำหรับการปะทะระยะยาว และมีทรัพยากรเหลือเฟือที่จะเล่นเกมนี้ต่อไปจนถึงปี 2026 หรืออาจจะนานกว่านั้น
นั่นหมายความว่ารูปแบบของสงครามได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง
อือฮึ
ไม่ใช่การรบภาคสนามเพื่อยึดหมู่บ้านทีละแห่งอีกต่อไป แต่ได้ขยายขอบเขตไปสู่สิ่งที่เรียกว่า สงครามศักยภาพอุตสาหกรรม และการแข่งขันด้านความอดทน
ใช่ค่ะ และนั่นทำให้ตัวชี้วัดชัยชนะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครยึดพื้นที่บนแผนที่ได้มากกว่ากันอีกแล้ว
แต่วัดกันที่ว่า
แต่วัดกันที่ว่า เศรษฐกิจ การเมือง และเจตจำนงของประชาชนของใครจะพังทลายลงก่อนกัน
เมื่อต้องวิ่งมาราธอนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะ
ถ้าให้สรุปสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ก็คือการล่มสลายของฮูลิปแอมปอเล่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีธรรมดา แต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ของสงคราม
ค่ะ เป็นยุคใหม่จริง ๆ
ที่เทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์กับสงครามไซเบอร์ ถูกนำมาใช้กับการรบภาคพื้นดินได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็น่าสะพรึงกลัวมาก มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่าในสนามรบยุคใหม่ ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดอาจจะไม่ใช่กำแพงคอนกรีต
แต่เป็นความสามารถในการป้องกันระบบบัญชาการและเครือข่ายดิจิทัลของตัวเอง
ใช่เลยครับ
และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันมานะคะ เมื่อสงครามได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นการแข่งขันความอดทนทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอย่างเต็มตัวแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดในอนาคตอาจจะไม่ใช่ว่า ใครจะมีอาวุธที่ดีกว่า
แต่เป็น
แต่เป็นสังคมของฝ่ายใดจะสามารถแบกรับต้นทุนมหาศาล ทั้งในแง่ของชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจของสงครามที่ยืดเยื้อนี้ต่อไปได้ยาวนานกว่ากัน และนี่อาจจะเป็นปัจจัยที่แท้จริงที่จะตัดสินผลแพ้ชนะในท้ายที่สุดค่ะ